สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้ำผึ้ง ณัฐริการับอยู่ก่อนแต่งคบแฟน 22 ปียอมแม้เลี้ยงควายนักแสดงรุ่นใหญ่น้ำผึ้ง ณัฐริกาที่ล่าสุดออกมาอวดหุ่นแซ่บเป๊ะปังในวัย 44 ปีลบปม 10 ปีไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำเคลียร์ดราม่าถูกแซะใส่ชุดว่ายน้ำทำไมอายุเยอะแล้วเผยวีรกรรมสุดแปลกถูกด่าว่าเพี้ยนส่วนเรื่องหัวใจคลั่งรักคบแฟน 22 ปีหวานทุกที่เจ้าตัวกล่าวว่าไม่คิดว่าน้ำผึ้งจะทำอะไรแบบนี้แต่ก่อนเราไม่ค่อยมั่นใจไงมันยังไม่มีความแซ่บขนาดนี้ก่อนหน้านั้น10 ปีก็เคยถ่ายหนังสือแต่หลังจากนั้น10 ปีหุ่นเรามันไม่เสถียรทำไมถึงถ่ายพอเราเริ่มมีความแซ่บเรื่อยๆเราก็มีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆอย่างรูปที่เอาขายกขึ้นมาจะได้เห็นสัดส่วนว่ามันโอเคไหมถามว่าแล้วกระแสเป็นยังไงบ้างช่วงหนึ่งหายไปเลยเจ้าตัวกล่าวว่าก็หายเหนื่อยนะเพราะที่ผ่านมาใช้ความพยายามเยอะมากทั้งออกกำลังกายควบคุมอาหารถามว่าเห็นมีคนคอมเมนต์แซะด้วยเจ้าตัวกล่าวว่าไม่โกรธค่ะก็อยากถ่ายก็สวยอ่ะคนก็ชมขอบคุณค่ะดีใจเพราะอดทนมานานภาพที่ออกไปก็รู้สึกประสบความสำเร็จส่วนกระแสไม่ดีก็ขอเชิดใส่ค่ะถามว่าทำไมถึงยังไม่แต่งงาน 22 ปีใช่ขนาดนี้เจ้าตัวกล่าวว่าจริงๆผู้ใหญ่รับรู้แล้วผ่านขั้นผู้ใหญ่รับรู้ว่าอยู่ด้วยกันซึ่งทั้งสองฝ่ายก็อนุญาตยินดีเราก็เลยรู้สึกว่าสเต็ปนี้มันผ่านไปแล้วมันไม่โดนข้อครหาเกี่ยวกับการข้ามหน้าข้ามตาผู้ใหญ่แต่มันมีเรื่องสถานการณ์ในปัจจุบันอะไรด้วยผู้ใหญ่ก็อยากให้แต่งแต่ช่วงนี้มันก็ไม่ใช่ไหนๆเขาก็รู้กันแล้วเลยปล่อยเลยตามเลยคือตอนนี้ถูกต้องตามประเพณีเหลือแค่จัดงานจริงๆถ้าไม่จัดงานก็ดีค่ะง่ายๆแต่เราก็พูดไม่ได้เห็นเพื่อนๆแต่งสวยๆฉันก็อยากแต่งเพราะตอนนี้ฉันก็สวยแล้วและด้วยความที่เจ้าตัวรักหลงหลายเสน่ห์ธรรมชาติบรรยากาศท้องถิ่นตามต่างจังหวัดชอบวิถีชีวิตเรียบง่ายปัจจุบันเธอจึงเป็นเจ้าของไร่สวนปลูกผักต้นไม้พืชพันธุ์หลายชนิดอยู่3แห่งในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตรังและกรุงเทพมหานครพื้นที่ในบริเวณบ้านย่านลาดพร้าวที่เธอพลิกฟื้นให้เป็นพื้นที่เกษตรในเมืองโดยเธอเรียกชื่อสวนของเธอทุกแห่งว่า Garden of Peace สวนแห่งสันติภาพท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ